ผมว่าอย่างนี้นะ การที่ศาลท่านวินิจฉัยยกคำร้องเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เจ็ดต่อสองอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับตบหน้าฉาดใหญ่เลย จนหัวขมำเนี่ยไอ้พวกบรรดานักร้องเนี่ยผมถือว่าหน้าแตกเลยนะแล้วท่านผู้ชมลองพิจารณาดูสิมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าหนึ่ง อย่าร้องมั่วมั่วส่งเดช ไปเที่ยวเอาจับข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามโซเชียลต่างๆจับแพะชนแกะแล้วมาแต่งให้เป็นคำร้อง เอามายื่นศาล มั่วมั่วส่งเดชเหมือนกรณีที่ศาลท่านยกคำร้องไป อย่าทำอีกโดยเด็ดขาด ไม่รับนะเพราะมันมั่วมันส่งเดช สอง ศาลไม่ใช่เจวิต ท่านผู้ชมคงรู้จักเจวิตนะตามศาลเจ้าต่างๆเนี่ย เขาเอาไว้เส้นไหว้กราบ และไม่ใช่ศาลนี้ ไม่มีน้ำหนักไม่มีราคาศาลนี้ไม่ใช่ศาลพระภูมินะแล้วศาลก็ไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณนึกอยากจะเอาอะไรมาวางมากราบมาเส้นมาไหว้ก็ได้ ศาลนี้ท่านเป็นผู้มีอำนาจจริงๆที่นี่คือศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เจเวตประการที่สาม ศาลไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของใคร ท่านผู้ชม นะฮะจะสังเกตได้ในอดีตเนี่ยหลายครั้ง บางคนมักจะบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันสองมาตรฐานพอฝ่ายโน้นเป็นใหญ่ก็เข้าข้างฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เพียงพล้ำก็เล่นงานฝ่ายนี้ คนจะมีความรู้สึกกันอย่างนี้ แล้วก็เลยคิดว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคงเป็นเครื่องมือในการจัดการฝ่ายดึงฝ่ายใด การยกคำร้องในครั้งนี้ชี้เห็นได้เลยว่าเฮ้ย ศาลรัฐธรรมนูญศาลนี้ไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของฝ่ายผู้มีอำนาจหรือไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของทักษิณหรือของพรรคเพื่อไทยศาลคือศาลผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมผิดคือผิดถูกคือถูก ประการที่สี่ ศาลไม่ใช่ที่ทำนิติสงคราม ไม่ใช่ที่สู้รบปรบมือกันทางการเมืองเรามักจะพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้กำลังทำนิติสงครามแปลว่า กำลังทำสงครามรบกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดโดยใช้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเวทีของการรบ การตัดสินครั้งนี้ชี้เห็นได้ว่าเฮ้ย อยากจะทำสงครามทางการเมืองต้องไปทำกันในสภา หรือนู่น ไปทำกันตามท้องถนนชุมนุมประท้วงขับไล่อันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญคุณก็ทำกันไป แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ที่ทำนิติสงครามของใครแต่อย่างใด ทั้งสิ้น ประการที่ห้า ศาลไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์แค้นทางการเมืองของใครเห็นไหม คนเวลาไม่ได้เป็นรัฐบาลหรือผิดหวังจากการเมือง ก็มีอารมณ์โกรธมีอารมณ์เกลียด ตอนเป็นรัฐบาลร่วมกันก็เห็นอีอ๋อดอดีกันดีนี่ พอไม่ได้เป็นรัฐบาลโอ้โห ผุดเรื่องนั้นมาผุดเรื่องนี้มาสารพัดเรื่องที่โกรธที่แค้นจะห้ำหั่นกัน ก็จริงๆมันก็ต้องไปสู้กันในสภาอย่างที่ว่าแต่นี่เล่นไม่เอา เล่นมาร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญไอ้ตอนที่เป็นรัฐบาลอยู่ไม่เห็นร้องเลย ที่ทับไม่ร้องที่ท้องจะให้รับ <laughs> โธ่ พอไม่ได้เป็นรัฐบาลก็แค้นโกรธหาเรื่องร้องเรียนไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลท่านชี้ให้เห็นแล้ว ที่นี่ไม่ใช่ที่ระบายความแค้นของใคร ถ้าอยากจะระบายนู่นไประบายที่ส้วมนะ <laughs> ไม่ใช่ที่ศาล และประการที่หกศาลไม่ใช่ที่รองรับนักร้องอาชีพหรือที่ทำมาหากินของนักร้อง การทำมาหากินคุณต้องไปทำมาหากินที่อื่น อย่าเที่ยวมาทำมาหากินที่ศาลรัฐธรรมนูญ และที่นี่ ไม่ใช่ที่รองรับนักร้องอาชีพของใครคนใดคนหนึ่งเราจะเห็นได้ว่านักร้องอาชีพทางการเมือง มีอยู่ไม่กี่คนหรอกไอ้หน้าเก่าๆไอ้หน้าเดิมๆนั่นแหละ ศาลท่านตัดสินเออศาลท่านยกคำร้องครั้งนี้ชี้เห็นได้ว่า เฮ้ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ทำมาหากินของพวกนักร้องเหล่านี้นะ คิดอยากจะทำมาหากินนู่น ไปว่าความ ไปทำบัญชี ไปขายข้าวขายของประการที่เจ็ดเป็นการทำลายล้างนักร้องเรียนในโรงในศาลหรือที่เราเรียกกันว่า พวกตีนโลงตีนศาล ในศาลยุติธรรมเนี่ยท่านผู้ชมนะไปสังเกตดูในอดีตเนี่ย อาจจะมีพวกตีนโลงตีนศาลคอยติดต่อนู่นนี่ยื่นนั่นยื่นนี่ ทำมาหากินอยู่กับพวกเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะกับคนที่เป็นผู้ต้องหาโจทก์จำเลย ไอ้พวกนักร้องอาชีพทางการเมืองพวกนี้ก็เหมือนกัน ทำมาหากินอยู่กับโรงกับศาลมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวก ตีนโลงตีนศาล การที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยในครั้งนี้ออกมาก็บอกว่าเฮ้ย ไอ้พวกตีนโลงตีนศาลที่ศาลรัฐธรรมนูญจบหมดสิ้น อย่ามาหากินกับที่ศาลนี้อีกต่อไปนะประการที่แปด เป็นการตัดวงจรของคนที่เป็นกองเชียร์หรือผู้ที่สนับสนุนนักร้องทางการเมืองเหล่านี้ ไอ้คนพวกนี้มันทำมาหากินอะไรกันวันวันหนึ่งเอาแต่ไปยื่นเรื่องที่กกต.ไปยื่นเรื่องที่ปปช.ไปยื่นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญร้องนั้นร้องนักการเมืองคนนั้นร้องพรรคนี้ร้องคนโน้นคนนี้ ท่านผู้ชมว่ามันทำมาหารับประทานอะไรกันท่านก็สงสัย ผมก็สงสัยคุณสงสัยไหม
ใช่ครับ
คุณก็สงสัยมันทำมาหากินอะไรกัน แปลว่า ไอ้นักร้องพวกนี้ มันมีเบื้องหลัง มีคนเชียร์มัน มีคนสนับสนุนการเงินการทองมัน นั่นแปลว่ามันมีขบวนการของการที่จะยื่นคำร้องเพราะถ้ามันสามารถล้มฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือล้มรัฐบาลได้ล้มนายกได้ ไอ้พวกนี้ก็ได้ผลประโยชน์ด้วยจากการทำงานในครั้งนี้ดังนั้นการที่ศาลท่านไม่รับคำร้องก็แปลว่า ตัดวงจรอุบาทของกองเชียร์และนักร้องเหล่านี้ออกไปได้อย่างหมดสิ้นนะท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด แปดประการนี้ เขาต้องการจะ ตบหน้าอย่างแรงกับบรรดานักร้องและก็ตบหน้าอย่างแรงกับบรรดากองเชียร์เลิกหยุดอย่าทำเรื่องมั่วมั่วซั่วซั่วแบบนี้อีกต่อไปและยิ่งนักร้องพวกนี้นะ เกิดถูกฝ่ายตรงข้าม อย่างพรรคเพื่อไทยหรือใครต่อใครก็ตามที่ถูกร้องแล้วศาลยกไป เกิดฟ้องกลับขึ้นมา แล้วจะต้อง คดีมีมูลขึ้นโลงขึ้นศาลหรือถึงขั้น ติดคุกติดตารางได้ ผมว่ามันจะทำให้นักร้องพวกนี้ เข็ดขยาดขี้อ่อนขี้แก่ไปตามๆกัน นักร้องต่างๆทั้งหมดที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนี้ ก็จะได้แหยงแหยงกันไปบ้างแล้วก็ จะได้ไปตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเรื่องอื่นอย่ามาเที่ยวหลอกหลอนวนเวียนอยู่ตามโรงตามศาลอีกต่อไป